สวัสดีครับ วันนี้พบกับพี่ม่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อ อี พี ที่แล้วเราเรียนเรื่องลิมิตนะครับ แต่เป็นลิมิตในมุมของโจทย์ที่ติด root นะครับ โจทย์ที่ติด root เราใช้การคูณ conjugate ทั้งบนและล่างในการแก้ปัญหานะครับ วันนี้เราจะมาเจอโจทย์ที่เป็น absolute โจทย์ที่เป็นค่าสัมบูรณ์บ้างนะครับ ว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ ลองดูโจทย์ข้อนี้นะครับ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์นะครับ แล้วก็มี absolute ก้อนแรกก็คือ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ลบ absolute สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ส่วน x absolute คือค่าสัมบูรณ์ครับ เวลาเราเจอโจทย์ที่ติด absolute เนี่ย เราจะทำมันไม่ได้ เราจะต้องถอด absolute ออกก่อน วิธีการถอดก็คือให้แทน x เท่ากับ a ในค่าสัมบูรณ์ a คืออะไร a ก็คือเลขศูนย์เนี่ยครับ แทน x เท่ากับศูนย์ในค่าสัมบูรณ์ a ก็คือเลขตัวนี้ครับ ถ้าได้บวกใส่บวกนะได้ลบใส่ลบ ถ้าได้ศูนย์แยกขวาซ้าย ลองดูโจทย์ข้อนี้ครับ เป็นลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ absolute สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ลบกับ absolute สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ส่วน x ครับ เพราะฉะนั้นพี่อยากรู้ว่า absolute เนี่ยมันถอดได้บวกหรือลบ พี่ก็เลยเอาเลขศูนย์เนี่ยแทนลงไป เลขศูนย์แทนลงไปในนี้ สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ลบหนึ่งนะมันได้ลบ ก้อนหลังอะครับ สามคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกหนึ่งมันได้บวก สามคูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับ ลบหนึ่งมันได้ลบ สามคูณศูนย์ได้ศูนย์บวกหนึ่งมันได้บวก เราต้องการรู้แค่ว่า absolute ถอดได้บวกหรือลบ ถ้ามันถอดได้ลบ เราก็แค่ใส่ลบเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นวงเล็บธรรมดา ง่ายไหม ถ้าแทนแล้วมันได้บวก เราก็ใส่บวกเข้าไป แต่บวกมันไปเจอลบครับ ในโจทย์ข้อนี้มีลบอยู่นะครับ บวกเจอลบเป็นลบครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นวงเล็บธรรมดา นี่แหละครับคือการถอด absolute ถอดค่าสัมบูรณ์จำไว้นะครับ เราสามารถเอาความรู้การถอดตัวนี้ไปใช้ในเรื่องอื่นๆได้ ถ้าเราเจอค่าสัมบูรณ์ เราแค่เอาเลขตัวนั้นไปแทน ได้ลบใส่ลบ ได้บวกแทนในก้อนเนี้ยได้บวกใส่บวก แต่มันเจอลบมันก็เลยเป็นลบ แล้ว absolute มันจะหายไปกลายเป็นวงเล็บธรรมดา เราก็กระจายลบเข้าไป มันก็จะกลายเป็นลบ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ลบ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ส่วน x ครับนะลบ สาม เอ็กซ์ บวกหนึ่ง ลบ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ส่วน x แล้วก็ x เข้าใกล้ศูนย์ หนึ่งลบหนึ่งเราตัดทิ้งครับหนึ่งลบหนึ่งตัดทิ้ง ก็เหลือลบ หก x นะครับลบ สาม x ลบ สาม x ก็เป็นลบ หก x ส่วน x นะครับ ก็ลิมิตตัด x บนล่าง เพราะฉะนั้นคำตอบของลิมิตข้อนี้เหลือลบหกครับ เหลือลบหก เป็นไงบ้างครับ นี่คือโจทย์การหาลิมิตในเคสของ ค่าสัมบูรณ์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอลิมิตแบบค่าสัมบูรณ์ใช้หลักการนี้เลยนะครับ แทน x เท่ากับ a ในค่าสัมบูรณ์ได้บวกใส่บวกได้ลบใส่ลบถ้าได้ศูนย์ให้แยกขวาซ้าย นะครับเป็นไงครับลิมิตค่าสัมบูรณ์ง่ายนิดเดียวใช่ไหมครับ สวัสดีครับผม